ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้าอบนะคะน้าอบถูกมา14งวดซ้อนนะคะงวดนี้ฝันแล้ว3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ ท้องเดี๋ยวนี้คลอดแล้วนี่นั่งข้อหม้ออยู่นี่พี่น้อง
ก็มอง
<laughs> ตอนนั้นมาทายหลายๆงวดท้องถูกเลขหางวดหกงวดเลี่ยนกันเดี๋ยวนี้คลอดออกมาแล้วยังไม่ได้มาเพิ่งจะมาตามเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มายามใด
สวัสดีครับเร็วครับ
มายามใดบ่เห็น
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
จักเที่ย
ว่าสิจ้องไปลูกเคยวัดวัดก็ยิ้มแล้ว
ับ
เอ
เฮ้ย
อกินเป็นแล้ว
เฮ้ยแขวขึ้นเลย
มาให้ยายกินน้ำแน่แล้วมาให้ป้ากินน้ำแน่
แขวขึ้นเลย เนาะ แม่แขวขึ้นแล้วหน่อย7 เดือนนี่
อ๋อ7 เดือนแล้วปะ
จ้ะ7 เดือนสิเข้า8
เฮ้ย
เด็กน้อย7 เดือนคือนางอยู่ดีเลยปะ
เดือน
เฮ้ย <laughs> ตัดผมขักแถว่า
เมื่อนั้นว่าสิแวะมาได้ยินแต่ว่าไป สะพานเทพสุดาบ่
สปริงเวย์
ไปสปริงเวย์ ไปได้หยังมา
บ่ได้หยังไปหาเล่นหากิน
ไปเล่นน้ำ ป้าคือได้ไข่ทองคำหลายแท้ปะพุ่นนะ
อืม
ไข่ทองคำพี่น้อง
แม่เพิ่นมัก
โอ
แน่แน่มัน้คักเอา
อย่าบอกได้ว่าเอาไข่มาให้ลูกจับ
แม่นี่มักเลขก็เลยให้ลูกจับเลขพี่น้องเอ้ย
แม่มักเลข แต่ว่าจับมันแกะบ่ได้ก็เลยบ่เฮ็ดเลยแกะยาก
ตั้ง
ของเล่นบักหลาคือหลายเห็นลูก
จั่งซี้
แต่ออกมาคลอดลูกคนน้อยมานี่เคยให้จับเลขจักเที่ยบ่
บ่เคยให้จับอั่น
อืม
แต่ว่างวดมันออก67โทรศัพท์อบอยู่ในเรือน
แม่คนนี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อบสิเอาให้เบิ่งมันเขียน
ของเล่นเลย
บ่คนน้อยนี่เขียนเลขได้เอ้า
แม่น
7 เดือนเขียนได้บ่ลูก
น้องมันอบอุ้มไปเล่นนำเนาะ
เออ
อั่นมันก็เลยเขียนเลขอยู่มันก็เลยเอากระดาษกับปากกาให้หลานเขียน
อืม
เอ้า
อืม
เขียนห่าลางคนก็ตีอั่น556 หมู่อบตี567
อืม อื
หมู่อบก็เลยได้
ม มันออก867เนาะงวดนั้นนะ
แม่น
แล้วงวดว่างหันคือได้ยินข่าวว่าถูกอยู่
งวดว่างหั้นก็ถูกเลขอั่นหมู่มันจุดธูป
ถูกบนรึล่างงวดว่างหัน
จุดธูปได้ มันออกตัวใดเกาะว่างหั้น
ออกไอ้ 006กับ94
94 ข้างล่างออก 94
94 ถูก94
ข้างบนถือออก606
606
94มันจุดธูปได้อิหยังวะ
เอ้าตั้ง
94ลงท้ายนี่แหละ ก็เลยซื้อนำมันร้อยได้ร้อยหนึ่ง
แต่คลอดลูกมานี่หลุดจักงวดไป
บ่
เอ้า
เอาเงินไปเก็บใจเหรออุ้ยตกใจลูกคอยมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
โอ้แม่
ลูกคอยตกใจ
โอ้ยแม่ โอ้ย
ตกใจ
ขอโทษขอโทษยายจามบาดเดียว
นี่
ยายจามบาเดียวไปเลยเหรอคอย
หลานตื่นพี่น้อง
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
โอ้
ปลากินน้ำ
คือหูแท้เอา
ตกตื่นหยบมันตื่นไหมมันตื่นหยบเลย
ตื่นแล้วเนาะ
ปลากินน้ำบ่มากินติ
ตื่นหยบ
ว้าจามมาเพิ่นถือเลขว่าหลุดจักเที่ยแม่
เอ้ยหนา
แต่คลอดลูกมา7 เดือนบ่ทันหลุดจักงวดพี่น้องเอ้ย
มาขอโทษครับ ของเล่นบักหลาคือลายแถววัน นะอู้รองเท้าก็เลย
ลูกเพิ่นได้ 7 เดือน
นะรองเท้าก็เลย
แป้งเธอคำนวณดู7 เดือนเนี่ยลูกได้7 เดือนคลอดลูกมาบ่ทันหลุดจักงวดนี่แสดงว่าถือมา14งวดแล้วตินี่
จะเอาเงินไปเก็บไว้ใส่เหรอ
บ่ถูกหลายถูกพอได้ใช้ถูกเทื่อละร้อย 150
เพิ่นบ่ได้ซื้อหลายเด้ บ่ได้ซื้อหลายซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิงแม่นบ่
แม่น จ้ะ
เอาคนหน่อยบ่ได้กินนมเจ้าติ
เลี้ยง
กิน กินหมด
ผสมน้ำ
ย่านคนแปลกหน้าโอ้ยแป้งไปเฮ็ดหยังให้หลานย่านนะมึงดู
โอ้ยเจ้าเลยจำ
เย้
มันเหลียวมันบ่ได้เหลียวเบิ่งหน้าเฮาได้เหลียวเบิ่งหน้าเธอได้แป้ง
ยังลูกเอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดหยังนะ
เหลียวเบิ่งหน้าโตบ่ได้มันก็ให้บ่ได้ให้ย้อนหน้าเฮาเด้
ไปกินนมเร็วกินเสาเร็ว อันยิ้มกันเร็ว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 
อายิ้มหวานแล้วยิ้มหวาน
มาทำ มาเป็นเน็ตกันแล้วเร็วนาน
อัน
ยิ้มแล้ววัน
คนใหญ่ที่เพิ่นเสียไปมาเข้าฝันจักเที่ยบ่ซุมื้อนี้
บ่ มาเลย
ตั้งแต่น้องมาเกิดนี่บ่มาเลยแม่นบ่
เขาไปเข้าฝันผู้อื่นบอกเลข214ไปบอกเลขเขาเจ้างวดมันออก14
งวดใด
41นั่น
เอ้า
อ๋อจ้ะ
แสดงว่าบ่ทันไปเกิด
บ่ดอกมั้ง
แต่ว่าบ่มาบอกพ่อแม่
<laughs> บ่มาหาแม่
ลูกคนตายตอนอายุ13ปีพ่อเพิ่นมีลูกคนเดียวพ่อคนนั้นเสียเพิ่นก็ปล่อยคนนี้เนาะปล่อยคนนี้ปล่
เอ้า
อยท้องได้คนนี้มา ตั้งแต่คลอดลูกมานี่
งวดนั้นโอ้ก็ถูกบนล่างแต่ว่าเขาเจ้าบ่บอก เขาเจ้าว่าเลขสิเคลื่อนเอาเลขก็สิเคลื่อนเจ้าก็อักเอาให้เจ้ารวยรวยจั่งซี้
บ่ยอมมาบอกอันแม่เจ้าแม่
บ่บอก ผู้ฝันก็บ่บอก
ลูกชายเฮาไปบอกไปเข้าฝันแทนที่สิมาบอกเฮาแน่เนาะเฮาเป็นแม่แท้ๆเนาะโอ๊ยเนาะ
อ๋อเจ้าจะเลขเคลื่อน
บ่บอกย้านเลขเคลื่อนโอบก็เลยว่าให้เจ้ารวยกว่าข้อยโลดว่าจั่งซี้งวดนั้นอบถูกบนล่างเลย
เออ
64กับ41อบถูกเลย
จ้า
เพราะว่าอบฝันได้คนที่เขาเจ้าตายมาติดแต่กี้อบขายของเนาะ
แม่น
จนติดหนี้อบ
จ้า
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามันมาซื้อของนำอบเพิ่นเลยว่าราคาของ140อบตัดเล่นแต่สองตัว
อ๋อแต่ตัวเพิ่นน่ะตายแล้วแม่นบ่จ้ะแต่ว่าเพิ่นเป็นหนี้เจ้า
จ้ะ แม่น
เพิ่นก็เลยมาใส่หนี้เจ้า
มันมาบอกเลย
140งวดมันออก 041
041 เอ้างวดนั้นถือ 3ตัว
อ๋อจ้ะจ้ะ
บ่ตัดเล่นแค่สองตัว
3ตัวเลยบ่เอา
อ๋อ
สามตัวบ่เอา
เฮ้ย
น่าสิเอาไว้แน่เนาะยังสิได้โตดเนาะ
หนาว
มันบ่คิดว่าสิถูกบ่เคย
ราคาของ 140นะ
ว่าถูกเลขสามตัวจักเที่ย
เฮาก็คิดมากแต่สองตัวเนาะ
ราคาของ 140บัดนี้เธอบัดไปซื้อ1441จังซี่บ่
1441 0110ซื้อหมดจั่งซี้นะ
4 4004แต่ว่าเลข 3ตัวบ่เอา
จ้ะ บ่เอา
แป้งโตอย่าว่า
บอกอบจนบ่กล้าเว้าสู่คนฟังอบ
หลานย้านเฮาเด้อย้านโตเด้เบิ่งแต่หน้าโต
บ่เราหักข่อยเราเป็นมิตรกับข่อยยังอยู่นะจะเบิ่งเรายิ้มเราหัวพุ่นนะ
เอาแล้วงวดนี้ฝันบ่บัดนี้ฝันว่าจังใดฝันบ่ฝันตั้งกล้องแล้ว
งวดนี้ฝันว่า เขาเจ้ามาเก็บเงินค่าเนื้อหมูนำ
บ่
350
350กับ350
อบก็เลยว่าเอ้า
โอ้ยคือมาตรงกับเลขข่อยแต่ละวันเนี่ย
เลขมัน สิออกตัวนี้อีหลีเด้องวดนี้
เลขข่อยก็ลีเดอร์ ข่อยฟันให้ลูกข่อยตายข่อยให้ข่อยยังทำใจเดี๋ยวนี้ข่อยยังกินข้าวบ่ลงเลย เอาคุณแนมคักแท้ใจเป็นลูกเคยข่อยบ่ ลูกเคยเนี่ยข่อยได้ผู้หนึงได้ลูกเคยน่ะเหลือผู้หนึงวันนี้
แนวน้องคนแปลกนะ ตัดได้หนีเลยแม่นบ่น่ะโอ
ตัดเลยว่า
35 30 50เน้นตัวได้บัดนี้
อบซื้อ อบซื้อส่ำกันหมด
สำคัญจ้ะ ได้
น้ำหนักเท่ากัน
หลานจะว่าเด้อวันนี้ข่อยได้ลูกเคยบ้านคุณโดนเลยเด้อพี่น้องมานี่ ไปบ้านน้องแวงม่วงก็ได้ลูกเคยหนึ่งคุณโดน
เอา
ไอ้ยิ้มยิ้ม
หนึ่งโอ้ยพอดีสองคน
ยิ้มใส่แม่แป้งแล้วยิ้มใส่แม่แป้ง
ขาดองแพงได้ลูกเออมัน
บ่แพงดอก
ค่าดองแพงได้ลูก
บ่แพงดอก
ราคาของ
จ้ะราคาเขาเจ้ามาอั่นถามเอา
อืม
อันที่คนมาบอกนี่เป็นคนบ่เป็น
เป็นคนมาถามเอาค่าเนื้อ
บ่แม่นคนที่ตายแล้วบ่จ้ะ
บ่จ้ะ
ราคาเนื้อหมู
มาถามเอาค่าเนื้อหมู
อันงวดนั้นอันที่ว่าเพิ่นเป็นหนี้140เนาะที่มันออก 041อันงวดนี้เพิ่นมาถามเอาค่าเนื้อหมู
แม่น
พี่น้อง
ถือเด้อเพิ่น14 15งวดเพิ่นก็ถึกมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ คอยก็สิไปบ้านได้ข้อยก็สิไปหาดองบ้านนั่นแหละเนาะลูกยิ้ม
14 งวด
ถูกเป็นปีก็ถูกมาแล้ว
เด้อ ผู้นั้นเราถือเลขมาตลอดพี่น้องเอ้ย
ถูกตลอด
แต่ว่าเพิ่น
คันสิพลาดก็พลาดเที่ยละงวดสองงวดก็มาถูกใหม่ก็บ่ถูก
แต่เพิ่นก็ซื้อบ่หลายพี่น้องเนาะ100 200เพิ่นว่าเอ้ย ยิ้มคักแต่ว่า
ว่างหั้นหมู่มันก็ถูกสองแต่200,000
แต่ว่าส่วนมากคือเลขเจ้าของเนาะ
จ้ะส่วนมาก
ฝันเองจ้ะ
แต่ว่าก็สิเอาเลขหมู่มาให้ฝากแล้วเลขธูปหมู่นำ
อ๋อจ้ะจ้ะ
เขาเจ้าถูกซุงวด
อืม
บอกอุ้ยว่าไปตั้งหมันแท้ลูกพี่
โอ้ยเว้าอยู่นี่สิให้ป้ามาโค้งสุดท้ายอีกบ่
บ่นี่อบอันเขาก็จุดแล้ว
ไสตัวใด
บ่ลูกพี่มาเอาสิเอาเบิดอันนี้เดี๋ยวบ่ตั้งคลิปเอาคลิปนึงตัวเนาะอันนั้นเขาจะฝาก
อัน
บ่โอเลขฝาก
อบนี่เราสิฝาก
อันนี้คลิปนึง
อบสิฝาก
อ๋อๆๆๆ
เพียเลขอบบ่เข้าเพียเลขธูปเข้าจั่งซี้
แม่นแม่นแม่น
โอ้ได
นะ
จ้ะแม่นแม่น้ได้
ๆๆๆ
ลูกเคยเขาบ่จับจ้ะหือ
ก็ยังว่าจับแล้วไข่แกะบ่ออก
จังได๋พวกบางคนว่าโอ้ยแม่เนาะ
แต่จุดธูปอะเลขลาวบางหั้นก็ยังบ่ถูกอยู่
บ่ บางคนที่ว่าโอ้ยแม่น้องดาวไปบ้านได้คือเอาแต่ลูกเคยแหวนเด้อคนมีลูกสาวสองคน
อืม
เนาะ ผู้หนึ่งคอยได้แล้วบ้านน้องแวงม่วงวันนี้มันวันคุณโดน <laughs> แต่ขาดองมันลูกเคิงนี่แท้
เอาเธอบ่ไปเอาลูกเขยลาวบ่
บ่ คุณนะว่ายเนอะ
อ้าวสรุปพี่น้อง แนวทางของน้าอบนะคะเพิ่นฝันว่า
ยิ้มมันยังยิ้มเลยพี่น้อง
เขาเจ้ามาถามเอาราคาเนื้อหมูนะคะ
โอ้ย ไม่เท่ากับปวดขาเดี๋ยวนี้
ขายเนื้อหมูให้ราคา 350 350นะคะ
ไม่อยากไม่อยาก
เพิ่นก็ให้ตัด35 30 50นะคะ เพิ่นบอกว่าให้ตัดหมดทุกตัวแล้วก็มักน้ำหนักเท่ากัน
ให้น้ำหนักเท่ากันมันว่า
นะคะ
เนี่ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อจ้านี่ 14 15 งวดเพิ่นก็ถึกมาแล้วนี่
14 งวดซ้อนพี่น้อง 14 งวดซ้อนแต่ละงวดเลขเพิ่นสิเป็นแบบนี้ละ
จ้า
แล้วเพิ่นก็บ่ซื้อหลายผู้ลางคนสิว่าซื้อ
เลขเพิ่นบ่หลายเด้อพี่น้องเลขเพิ่นจะมีส่ำนี้
มา14งวดคือบ่รวย เพิ่นบ่ได้ซื้อหลาย
บ่รวย
ซื้อพอได้
เพิ่นซื้อตัวละ
ตัวละ 150
ตัวละ100
พอเป็นสีสันบันเทิงบ่ถือเพิ่นก็บ่ทุกข์นะคะผู้ลางคนสิคอมเมนต์มาเด้อ
พอได้ใช้
พอได้ใช้ได้จ่ายพอได้ค่านมจ้ะ
ค่ะ
พอได้ค่านมค่าแพมเพิร์ส
ค่าแพมเพิร์ส
นะคะ
ถูกมาตลอด
ซื้อมาตลอดแต่ว่าบ่หลาย
ได้ 5ได้ 10ก็เอา
อืม
ว่าน่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
ให้ FC ส่งมานำแหน่เด้อสิได้มาซอยค่านม
ครับเด้อครับ
น้องหยังน้อง
ครับน้องภูผาครับ
นางผู้ผาโอ้
น้องภูผาโอ
ยซื้อก็ซื้อผู้ผาผมเบิ่ง
้ อ้ายเพิ่นชื่อว่าจั่งใดเนาะ
พอตเตอร์
อ๋อน้องพอตเตอร์
เด้ออย่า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 
ว้ายน้องภูผา
เฮ้ยเห็นนะอาจารย์จ้าจ้าจ้า
เห็นตั้งแต่ตอนคลอดใหม่ๆจนฮอดป่านนี้เนาะบ่ได้มาถ่ายจักเทื่อ
จ้ามันนะ
อืม
ไว้เนาะตอนนั้นเจะทายยังทองอยู่เลย
เพิ่นคลอดได้น้อยๆไปถ่ายอยู่เรือนย่าเพิ่นน่ะแล้วก็เท่าปานนี้บ่ได้นำมาถ่ายอีกเลย
เออ เดี๋ยวไอ้อ๋อเกินยาบนตีอยู่ข้างเกินพยาบาล
แม่นแม่น
ที่ว่าเป็นอันลูกเคยอันลูกเคยฝรั่งอ่ะบอก
น้อง แม่น
จะไอ้
แม่ย่าเพิ่นน่ะเป็นน้องสาว
ได้ โอ้ย
น้องสาวแม่เรา
ถึงหลักก็ได้ยังนี่ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
มักเอาไปเลี้ยงซอยเพิ่นไป
โอ้ยสองคนกับที่ขากันตายอยู่หันน่ะเนอะ เนอะ เออ
เออเพิ่นน่ะเห็นบ่เนาะเนาะเออว่าซั่น
นี่แหละผัวเขายังพอบ้านเขายังได้ลูกชาย จะปิดไปเนี่ย
บ่เฮาหาบ่เป็นหยังเฮาไปอั่น
ยัง
เออหาแว่นเฮานึกว่าเฮาไปถิ่มแว่นอยู่ร้านยายวาด
เนอะ
ปิดจั่งใดบ่ทันครบอยู่
ของป้าของคือเก่านาทีกว่า
ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
ได้4-5ใบแล้ว
กระสือนตัวนี้บ่จ้ะ
มีแต่ตัวนี้บ่
จ้ะ <laughs> แล้วตัวนี้กับเด็กถูกอันหมู่
แล้วก็ฝันว่าคนเอาของมาให้บ่ซื้อไว้
เลขถูก
กับฝันอยู่เมื่อคืนก็ฝันว่าได้กินข้าวกับปิ้งไก่
เลขเขาแล้วเลขเขาแล้ว
เอ้ามันบ่ได้เข้าแล้วติซั่นน่ะ
เนาะพี่น้องเอ้ยโตนต่ำๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ซื้อไว้ 4-5ใบแล้ว
ฝันว่าได้กินปิ้งไก่บ่ละ
350 35 30 50ฝันว่าได้กินข้าวกับปิ้งไก่ เอาจัดไปเพิ่นถูก14งวดซ้อน บ่บอกก็บ่รู้เด้อนี่
ก็รู้เขาก็รู้มาแต่ได้แหละแต่เขาบ่ได้มาหาเพิ่น
บ่ได้มาอยู่คนละหมู่บ้านห่างกัน80 โลพู้นน่ะ
คนละหมู่บ้านเด้อพี่น้องมันห่างกันหลายหลาย นี่ก็บ่ได้กินทางเขาน้ำนี่มาใส่กินบ้านเพิ่นได้นี่ก็ได้ นั่นลูกเนาะ
ย้าน
นั่นลูกเนาะ
ค่าลูกน้อยก็เลยบ่ได้มากวน
เนาะ
ป๊าดคันรู้ว่า น้อยๆมึงแหน่เอ้ย
แต่สั่ง เฮ้ย
คนละสีเลยเด้แต่ว่าอ้ายเพิ่นสิผิวดำอ้ายเพิ่นคนที่เสียน่ะผิวดำอันนี้
อันนี้พี่อันนี้
เอาเลขธูปนำบ่
ขาว
เดี๋ยว
นั่งอันนี้เดียวคนละคลิปนี่
วาง
เดี๋ยว
วางลูกพี่คนละขีดเนาะ
อ้าว FC ส่งมานำเด้อจะได้มาซอยค่านมเด้อน้องภูผา
อะไร
ครับ
ผู้ผา พูดยังว่าถือผู้ผาวะเดี๋ยวทีแหละ